เมื่อกี้นะครับใครที่ดูไลฟ์สดไม่ทันนะครับในช่วงบ่ายสองที่ผ่านมาเดี๋ยวรอติดตามไลฟ์สดนะครับในรอบที่สอง ห้าโมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราเจอกันผ่านทุกช่องทางเลยนะครับก็เมื่อกี้นะครับผมสรุปให้แล้วนะครับของ J League และไทยลีกใครที่ไม่ทันให้ไปติดตามในกลุ่มครอบครัวกันได้นะครับทางเข้าหน้าช่องแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะติดตามดูถ่ายทอดสดคู่ไหนนะครับสามารถ ทักแท็กผมส่วนตัวมาได้นะครับเดี๋ยวจะส่งลิงก์ดูบอลให้นะครับครบทุกคู่เลยนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วกัน มาดูสองคู่วันนี้ครับวันนี้นาคลิปจัดไปก่อนสองคู่นะครับเดี๋ยวที่เหลือติดตามในกลุ่มนะครับ สองคู่วันนี้นะครับไปเริ่มที่ลีกใหญ่ๆกันเลยครับไปที่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันตีหนึ่งครึ่งฮอฟเฟนไฮม์อันดับห้าเปิดบ้านเจอกับดอร์ทมุนด์นะครับอันดับที่หกเกมนั้นเนี่ยผมว่าสูสีแน่นะครับถ้าจะมองว่าใครได้เปรียบเนี่ยเกมนั้นเนี่ยผมว่าฮอฟเฟนไฮม์ได้เปรียบครับกับการที่เล่นในบ้านนะครับแต่ว่าถ้าเรื่องฟอร์มการเล่นเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าฮอฟเฟนไฮม์ดีกว่าเล็กน้อยเพราะว่าห้านัดของฮอฟเฟนไฮม์เนี่ยแพ้เกมเดียวชนะไปสี่นะครับส่วนห้านัดของทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยนะครับพวกเขาห้านัดเนี่ยเป็นการชนะสามนะครับเสมอไปสองนะครับการทำประตูเสียประตูเนี่ยต้องบอกว่าฮอฟเฟนไฮม์ก็ยังค่อนข้างดีกว่าแต่ถ้าเราไปดูสถิติเรื่องการเจอกันเนี่ยแน่นอนครับว่าดอร์ทมุนด์ดีกว่าอยู่แล้วแต่เกมนั้นนี้ครับผมมองว่าฮอฟเฟนไฮม์นะครับมีผลงานการเล่นในบ้านที่ดีมากๆเป็นทีมที่แพ้ยากนะครับนัดนี้ผมมั่นใจว่าฮอฟเฟนไฮม์มีทีเด็ดมาฝากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างแน่นอนเกมนัดนี้มองหน้าบ้านครับเต็มที่ก็แบ่งแต้มนะครับ ไปคู่ที่สองนะครับลาลิก้าสเปนปิดท้ายเลยนะครับตีสองตรงบาร์เซโลนาเปิดบ้านเจอเซบีย่า ผมมองดูแล้วเกมนั้นเนี่ยนะครับบาร์ซ่าก็ยังมีความมั่นใจครับยังเปิดมาค่อนข้างแพงอยู่นะครับด้วยผลสกอร์ต้องชนะเซบีย่าขาดถึงสองประตูนะครับผมมองว่าเกมที่แล้วเนี่ยบาร์ซ่าก็ยังฝืดๆนะครับในการที่ไปเยือนมายองกานะครับก็จบผลเสมอไป สองสอง เกือบจะไม่รอดด้วยนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้บาร์ซ่าเล่นในบ้านเจอกับเซลตาบิโกโดนเซลตาบิโก้นำก่อนแต่ว่าสามารถกลับมาพลิกแซงชนะได้สามต่อสอง ก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับในเกมนั้นๆแต่เกมนั้นนี้ครับต้องบอกว่าทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับพวกเขาเรียกความมั่นใจกลับมาได้แล้วนะครับหลังจากที่เกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านถล่มเอาชนะอาร์เมเรียไป ห้าหนึ่ง นะครับเริ่มกลับเข้ามา คงที่คงเส้นเหมือนเดิมแล้วนะครับสำหรับทีมผู้เยือนอย่างเซบีย่าและนักเตะหลักๆเนี่ยก็เริ่มเล่นเข้าขาครับนะครับก็หลังจากที่ผลงานก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะมีแกว่งไปนะครับเกมนั้นนี้ผมมองว่าเซบีย่ามีทีเด็ดมาฝากบาร์เซโลนาในบ้านแน่ถ้าจะมองว่าเซบีย่าแพ้นัดนี้ครับผมมองว่าแพ้ไม่ขาดถึง สองศูนย์ ครับมีโอกาสที่จะบุกมาแบ่งแต้มได้ด้วยถ้าแพ้เต็มที่ผมมองว่าเซบีย่าแพ้แค่ลูกเดียวเท่านั้นเกมนัดนี้ให้เลือกเชียร์ทีมเยือนอย่างเซบีย่านะครับสรุปสองคู่หน้าไลฟ์นะครับหน้าคลิปนะครับผมก็ให้เลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอย่างฮอฟเฟนไฮม์และทีมเยือนอย่างเซบีย่ายังไงฝากติดตามกันด้วยกันครับ